สวัสดีค่ะพบพ้อกับแม่น้องตาลทางช่องลูกตาลฟาร์มอีกเช่นเคยนะคะ สื่อสร้างสรรค์สื่อสร้างอาชีพค่ะเช่นเคยค่ะมื้อนี้แม่น้องตาลค่ะสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งการเลี้ยงงัวอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็เป็น เลี้ยงแบบบ้านๆนี่แหละค่ะแต่สิ่งที่แม่น้องตาลอยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมก็คือ คนเลี้ยงนะคะ ทราบมาว่าคุณลุงนี่มีอาชีพรับจ้างเลี้ยงงัวนะคะแม่น้องตาลก็เลยอยากนำเสนอเนาะเกี่ยวกับชีวิตคนเลี้ยงงัวคิดจังใดจังคอยมาเลี้ยงงัว รับจ้างเลี้ยงงัวเพิ่นนะคะได้ค่าจ้างแบบใดนะคะเดี๋ยวแม่น้องตาลสิขอไปทำความรู้จักกับคุณลุงเว้งเลยนะคะคุณลุงเว้งสวัสดีค่ะ ค่ะคุณลุงเว้งอยู่บ้านไหนคะ
ก่อนอยู่สุรินทร์
เป็นคนเขมรหรือเปล่าคะ
แมน
โอ้
ทำไม
<laughs> คนเขมร
พูดเป็นไหมล่ะ
<laughs> พอฟังได้ค่ะ
อ๋อ
แม่น้องตาลอยู่บุรีรัมย์ค่ะ
อยู่กับอยู่ กับเชิง
อ๋อเป็นคนกาบเชิงโอ้ยคนใกล้ๆบ้านนี่หนูอยู่บ้านกรวดค่ะ เคยไปไหม
อ๋ออ๋อเคยไปมันตรวจ ก็มานี่ก็มา
อ๋อ
เดินทางมาทางมันก็มาทางบ้านกรวด
อ๋อ
หลายจังหวัดมาทางคอนบุรีทางเสิงสางมาทางบ้านกรวดมาทาง
อัน นี้
ละหานทราย
ใช่หนูก็มาเส้นนี้ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
เป็นคนสุรินทร์เนาะ
ครับ
เป็นคนสุรินทร์โอ้โหมาอยู่วังน้ำเขียวได้ยังไงคะคุณลุง
ก็แต่ก่อนมาหักข้าวโพด
มาหักข้าวโพด
แต่ หักข้าวโพดไปมันก็หมดหน้าหักข้าวโพดก็เลย เขาติดต่อให้อยู่สวนลาวอินคาแต่สวนลาวอินคามันตายหมดก็เลยเอาวัวให้เลี้ยง
ก็เลยรับจ้างเลี้ยงวัวต่อ
ครับก็เลี้ยงวัวต่อ
ขอโทษนะคะคือเขาจ้างคุณลุงเดือนเท่าไหร่คะนี่
แต่ก่อนนี้ละ900โอ้9,000
9,000
ครับเพิ่งขึ้นให้2 เดือน เดือนที่หนึ่งนี่แหละที่ผ่านมานี่กี่2 เดือนนี่
ค่ะเดี๋ยวคุณลุงยังทางนั้นเลยค่ะ โอ้เลี้ยงทั้งหมดกี่โตคะคุณลุง
5
25ตัว
ครับ
เป็นวัวของเจ้านายเนาะ
วัวของเจ้านาย
เป็นยังไงคะคุณลุงอาชีพเลี้ยงวัว
ก็เวลาเหนื่อยมันก็เหนื่อย เวลา ถ้ามีหญ้าเยอะมันก็ไม่เหนื่อยพอให้มันกินได้
ก็สบายเรา
ครับแต่มันยากช่วงที่เขาปลูกข้าวโพด เราต้องหาหญ้าให้มันกิน
ตอนนี้ก็คือหญ้าเริ่มขึ้นหลายแม่นบ่ค่ะคุณลุงแล้วคุณลุงพายางไปเบิ่งนะคะมีทั้งหมดจักโตคะตอนนี้
ครับ 25
25ตัว
ครับ
ท้องอยู่กี่ตัวคะ
ท้อง เพิ่งจะท้องในราวจัก4
อ๋อ
ตัวนี่แหละ แต่ปีนี้มันออก4 ตัวออก5 ตัวตายตัวหนึ่ง
อ๋อ ทำไมถึงตายคะคุณลุง
มันตกลูกเลยนะตัว
อ๋อ
ครับ
ตกลูกมาลูกมันตายใช่ไหมคะ
ครับลูกมันตาย
แต่แม่ก็ไม่เป็นไร
แม่ สมบูรณ์
แม่สมบูรณ์อ๋อ แล้วทีนี้การเลี้ยงนี่คุณลุงก็ต้องเฝ้าทุกอย่างเลยใช่ไหมคะคุณลุง
ครับต้องตามนี่แหละ
เชิญทางนี้ค่ะหรือไม่ได้ก็คือต้
ไม่ได้ โอ้ยเขา
องนอนเฝ้าด้วยไหมคะ
มีไอ้ข้อเขาอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ข้ออยู่สวนอภิชาอยู่
โอ้หญ้าดีเนาะค่ะเนาะดูบรรยากาศค่ะแม่น้องตาลก็อยากนำมาฝากถึงบรรยากาศหญ้าของอำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยโอ้หลายเนาะค่ะเนาะ คุณลุงคะทำไมคุณลุงไม่ขอเขาแบบ เลี้ยงแบ่งลูกอย่างนี้นะคะ ยากใช่ไหม
เราไม่ใช่บ้านนี้ยาก
เนาะ อ๋อเพราะว่าเราก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปเนาะคุณลุงเนาะถ้าจะเราก็ต้องเอาเป็นเดือนๆไป
ครับ
คิดว่าจะเลี้ยง อีกนานไหมคะ
อันนี้ยังไม่รู้เลย
ก็ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อย
คุณลุงเลี้ยงวัวอย่างเงี้ยคุณลุงอ่ะต้องสังเกตหรือว่าเวลาวัวเจ็บป่วยนี่คุณลุง
เราต้องดูแลต้องรับผิดชอบ
ต้องสังเกตเนาะ
ต้องสังเกตแล้วก็บอกเขา
แล้วนอกเหนือจากนั้นก็แจ้งทางเจ้าของเขาเนาะ
บอก แจ้งปศุสัตว์อำเภอเขาให้เบอร์ไว้เวลาเป็นอะไรขึ้นมาก็โทรมาหา
อืม อืม
เขาจะมาดูให้
ค่ะเดี๋ยวคุณลุงพาเดินหน่อยค่ะนี่เป็นสายพันธุ์อะไรคะส่วนมากคุณลุงพอจะทราบไหมคะ
ไม่ค่อย
บามันน่ะเนาะแม่น้องตาลดูจะเป็นบามัน
ไอ้ตัวดื้อคือไอ้หูยาว
อ๋อวัวพันธุ์หูยาวจะดื้อใช่ไหม
จะดื้อ
อืม โห แล้วคุณลุงนี่เวลาปล่อยมาตอนเช้าปล่อยกี่โมงคะ
3:30
3 โมงเช้า3 9 โมง10 โมงเนี่ยเนาะ
3 โมงเช้าโอ้ 9:30ครับ
แล้ว
ถ้าเราปล่อยมานี่หน่อย สัก8 โมงมันจะเดิน
อืม
มันไม่ค่อยกินหญ้า
ถ้าออกมาเร็วมันจะเดิน
ครับถ้าสายหน่อยมันจะ กินหญ้าดี
เดี๋ยวเราตามไปดูใกล้ๆเลย แล้วกี่โมงถึงจะเอากลับคอกคะคุณลุง
จัก3 โมง
3 โมงเย็นเนาะ
3 โมงเย็นครับ
3 โมงเย็น ก็มีคอกอยู่ฝั่งไหนคะคอก
อยู่ทางนี้ขอบ
อ๋ออยู่ฝั่งทางนู้นคุณลุงบอกว่าอยู่ฝั่งทางนู้น
ฝากถนนใหญ่
อืมก็สบายสบายคุณลุงก็เลี้ยงคนเดียวตลอดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นานๆทีเจ้าของเขาถึงจะมาตรวจใช่ไหมคะ
นานถึงมา
อ๋อเราก็ดูแล
ดูแลรอเขา
อืม ก็สบายใจดีเนาะคุณลุงเนาะ
สบายใจแต่เขาไม่ยุ่งยาก เขาไม่จุนจ้านกับเราน่ะ
อืม อ๋อก็เป็น
มีอะไรเขาก็ มีของกินอะไรเขาก็เอามาให้
อืม ก็ดีอีกอย่างเนาะ
ข้าวสารอะไรเขาก็ให้
อืม
ครับ
ก็สามารถยึดเป็นอาชีพได้เนาะคุณลุงเนาะ คุณลุงก็สู้ต่อไปนะคะ <laughs> โอ้โห นี่แหละค่ะ มื้อนี้แม่น้องตาลก็ขอขอบคุณคุณลุงเว้งหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ให้ความรู้กับแม่น้องตาลค่ะก็ขอให้คุณลุง มีอาชีพที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮ็ดงานให้เพิ่นได้ต่อไปนะคะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณลุงค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวแม่น้องตาลจะพามาชมวัวนะคะนี่คือการปล่อยเลี้ยงทุ่งนะคะซึ่ง งัวเพิ่นหลายโตจังซี่เพิ่นก็จ้างคนเนาะแม่น้องตาลก็เลยอยากนำมาฝากท่านผู้ชมเนาะว่าการเฮ็ดอาชีพ ปศุสัตว์หรือว่าอาชีพเลี้ยงงัวนี่ ถึงเฮาสิบ่มีเวลานะคะในกรณีที่ว่าเพิ่นต้นทุนเพิ่นหลายเนาะเพิ่นทุนหลายเว้าง่ายๆเพิ่นทุนหลายเพิ่นก็สามารถจ้างคนมาเลี้ยงได้นะคะซึ่งคุณลุงก็ ได้รับค่าจ้างเดือนละ 10,000 บาทนะคะซึ่งคุณลุงก็บ่ทราบ เจ้าของที่แท้จริงเพิ่นดอกค่ะเพิ่นก็นานๆเพิ่นสิมี ผู้ดูแลมาหาคุณลุงมาจ่ายเงินให้คุณลุงนะคะซึ่งงัวนี่เขาก็สิมีการจำหน่ายออกไปทุกปีนะคะคุณลุงเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่ได้เพิ่นซึ่งมันเป็นอาชีพที่สำหรับผู้สูงอายุละว่านะคะ แม่น้องตาลก็เลยอยากนำมาฝากท่านใดที่ คิดว่าสิเลี้ยงงัวนะคะแล้วก็มีทุนสูงพอสมควรนะคะก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการเลี้ยงงัวในการเฮ็ดอาชีพเสริมเฮ็ดหลายๆอย่างนะคะอาชีพปศุสัตว์ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่แม่น้องตาลอยากนำเสนอนะคะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะก็อยากให้เบิ่งรูปแบบการเฮ็ดปศุสัตว์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะในการจ้างแรงงานนะคะจ้างแรงงานมาดูแลให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องหาคนที่ไว้ใจเชื่อใจได้นะคะแม่น้องตาลก็อยากนำมาฝากท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านใดที่คิดสิเลี้ยงงัวแต่เฮาก็บ่มีเวลานะคะเฮาก็เฮ็ดอาชีพอื่นซึ่งอาชีพปศุสัตว์นี่ก็สามารถเฮ็ดเสริมได้นะคะ เฮาต้องเฮ็ดหลากหลายค่ะทุกมื้อนี่ค่อยสิอยู่ได้เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องตาลก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนพร้อมกับภาพ งัวสวยๆนะคะ งัวไล่ทุ่งแล้วก็มีนกนะคะนกหลายขนาดเลยค่ะเป็นภาพที่หาเบิ่งยากค่ะสำหรับแถวบ้านแม่น้องตาลก็บ่มีค่ะแบบนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องตาลก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ